คุณผู้ชมครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันเสาร์ที่ 23 เดือนกันยายน 2566 นะครับซึ่งตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำเดือน 10 ปีเถาะนะครับวันนี้สีที่ส่งเสริมโชคลาภนะครับก็คือสีฟ้าสีที่ส่งเสริมทางด้านอำนาจวาสนานะครับและเป็นพลังก็คือสีดำครับผมส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับเลขมงคลนะครับนำโชคในวันนี้ก็คือเลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 0 เลข 1 และเลข 3 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์คนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มนะครับและ TikTok นะกดไลค์กดหัวใจแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับ เพื่อนๆเพื่อเป็นธรรมทานและเป็นสะพานบุญนะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับ วันไหนที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีนะครับให้คอมเมนต์คำว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าวันไหนที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์คำว่าขอเคลียร์พลังงานครับผมใครที่เพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับ ดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่599 บาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ ใครที่ชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยโชคดีมีเงินทองใช้นะครับโอเคท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โหได้ไพ่ The Hangman นะวันนี้คุณมักจะเครียดนะครับมีเรื่องราวให้คุณต้องคิดเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอาจารย์แนะนำว่าให้นั่งสมาธิสวดมนต์นะครับนะมีเรื่องอะไรก็ต้องทำใจให้สงบก่อนนะครับและทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายนะครับการงานคุณต้องพัฒนาตัวเองต้องเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะทำให้งานของคุณโตขึ้นการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้คุณต้องฝึกต้องพัฒนานะครับความรู้ของคุณเพื่อที่จะดึงดูดการเงินให้ดีขึ้นนะครับสุขภาพครับวันนี้ให้ระวังเรื่องของความเครียดการปวดหัวนะครับคนโสดวันนี้ความรักยังไม่สมหวังเพราะคุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามานะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักมีแต่เรื่องที่ทำให้คุณต้องคิดเยอะนะครับเพราะว่าปัญหาในครอบครัวก็เยอะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปทำบุญโรงพยาบาลนะครับและขอพรจากองค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคครับผมจะได้เสริมดวงเสริมชะตานะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับผมมาครับ ได้ไพ่ Knight of Cup นะวันนี้กิจการของคุณมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลืองานดีมากนะครับจะมีความเจริญก้าวหน้าไปได้ดีนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะได้รับออเดอร์ใหญ่ๆใหม่ๆนะครับและจะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับสุขภาพนะวันนี้การเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับนะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับคนโสดนะครับวันนี้ความรักกำลังมานะครับนะต้องใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณนั้นเป็นขั้นเป็นตอนเป็นปึกแผ่นนะมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศปางประทานพรและอย่าลืมนะครับให้สวดคาถาบูชาองค์เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 หรือพระปิยมหาราชด้วยนะครับผมจะได้ผ่านอุปสรรคไปได้นะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่10 ไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการของคุณนั้นมีการปรับตัวพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอย่าไปแบกอะไรไว้เยอะนะครับเนาะต้องกระจายงานให้คนอื่นรับผิดชอบด้วยนะครับงานคุณถึงจะได้ไม่หนักนะเพราะวันนี้รู้สึกว่าคุณจะแบกทุกๆเรื่องเอาไว้คนเดียวมันเหนื่อยนะครับการเงินนะครับวันนี้ถ้าอยากจะได้เงินต้องขยันนะครับนะแล้วเงินจะเข้ามาโอ้โหแต่ว่ามันเครียดเนาะนะครับ สุขภาพนะครับให้ระวังอาการปวดที่กระดูกคอนะครับกระดูกไหล่นะ คนโสดครับวันนี้คุณเป็นคนจริงจังนะครับถ้าอยากจะเจอความรักก็อยากให้เป็นแบบแท้ๆไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณเลยยังไม่ค่อยเปิดใจให้เข้ามานะครับเครียดเนาะ คนที่มีคู่นะครับวันนี้นะคุณมักจะทุ่มเททุกอย่างให้กับครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะต้องพูดคุยต้องบอกรักกันด้วยนะครับว่าความรักถึงจะสดใส วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้องค์พระภูมิเจ้าที่เคลียร์หิ้งพระนะครับ โต๊ะบูชานะฮะให้สะอาดนะโชคลาภถึงจะเข้าและอย่าลืมไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับปาง ขจัดอุปสรรคนะครับจะได้ประสบความสำเร็จครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืน ได้ไพ่ ราชินีถือถ้วยนะครับวันนี้กิจการของคุณนั้นจะทำอะไรอย่าใจร้อนค่อยเป็นค่อยไปนะครับนะคุณยังต้องรอคอยนะถ้าใจร้อนไปก็อย่าได้ผลอะไรนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะโชคลาภที่คุณรอคอยก็กำลังจะมาครับใจเย็นๆสุขภาพนะครับให้ระวังอาการหงอยเหงาซึมเศร้าหรือว่านะฮะอาการปวดกระดูกคอครับคนโสดครับช่วงนี้ความรักที่ดีงามที่คุณหวังเอาไว้ยังไม่มานะครับคนที่มีคู่นะครับบางครั้งบางทีนะฮะ ความรักที่คุณมีอยู่เนี่ยคุณรู้สึกยังไม่ค่อยพอใจอยากทำให้มันดีกว่านี้เพราะฉะนั้นแล้วต้องค่อยๆสานสัมพันธ์กันไปนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระแม่ลักษมีเทพีแห่ง ความสุขและความรักนะครับพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่เจวิลนะฮะวันนี้กิจการงานของคุณให้ระวังเรื่องของคำพูดนะครับระวังเรื่องอารมณ์นะครับนะงานของคุณวันนี้คุณต้องใจเย็นให้ถ้าเกิดทำงานอยู่ในองค์กรระวังจะถูกแทงข้างหลังระวังจะถูกใส่ร้ายนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้เนาะนะครับนิ่งๆเงินยังไม่เข้านะครับให้สวดมนต์บูชานะครับสุขภาพนะให้ระวังอาการเวียนหัวโรคเก่าๆที่จะเข้ามานะครับเนาะ คนโสดครับวันนี้ความรักให้ระวังในเรื่องของคนที่จะเข้ามาหลอกลวงนะครับหรือคนที่มีเจ้าของแล้วจะเข้ามาคนที่มีคู่นะครับให้ระวังมือที่3จะมายุมาแย่ทำให้ความรักของคุณนั้นแตกแยกกัน วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้บูชาองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับแล้วก็นะครับ บูชาพระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับผมอย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่ Strength นะครับวันนี้กิจการของคุณนั้น ต้องบอกว่าต้องสู้ถึงจะชนะนะครับคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะครับเพราะฉะนั้นกิจการงานของคุณนั้นอยู่ในมือคุณแล้วก็ทำให้มันดีๆเลยการเงินนะครับคุณมักจะต้องต่อสู้ด้วยตัวเองแต่วันนี้นะครับถ้าเหงื่อไม่ตกก็ไม่ค่อยได้ตังค์สักเท่าไหร่นะครับคนโสดสุขภาพครับช่วงนี้แข็งแรงการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นคนโสดครับวันนี้คุณเป็นคนที่นะครับรักอิสระแต่ถ้าเกิดมีความรักเข้ามาคุณก็เอาอยู่นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักคุณมักจะเป็นคนที่แข็งแกร่งบางครั้งถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะแนวชอบข่มแฟนสักหน่อยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วให้คุยกันด้วย ความรักและความเอาใจใส่จะดีที่สุดครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระแม่ปารวตีหรือพระแม่ศรีอุมาเทวีนะครับทำบุญกับโรงพยาบาลผู้หญิงนะครับนะสถาบันมะเร็งเต้านมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่10ถ้วยนะครับว้าววันนี้เป็นวันที่ดีนะครับกิจการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จจะมีเงินดีๆงานดีๆเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้อุดมสมบูรณ์เนาะมีเงินเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะครับ โชคลาภก็มักจะอยู่กับสิ่งเก่าๆนะครับสุขภาพครับช่วงนี้การเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับแฮปปี้นะคนโสดครับช่วงนี้คุณจะเจอคนที่เข้าใจคนที่รักคุณเข้ามานะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักแฮปปี้นะครับเข้าอกเข้าใจกันดีและทุกอย่างนั้นเริ่มต้นในทางที่ดีมากขึ้นเลยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับ บูชาองค์พระศิวะและองค์พระแม่ศรีอุมาเทวีหรือพระแม่ปารวตีนั่นแหละครับจะได้ประสบกับความสำเร็จนะครับขอบคุณทุกท่านที่นะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจแล้วก็ แชร์ให้เป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดลบันดาลให้ทุกท่านที่ชมจนจบและก็ทำอย่างที่อาจารย์บอกขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ